คำแรกเลยว่ามันเล็กไปนะ
สัพพาโยโรโยเร สัพพสาโยโรโยเร กวัก ขนากวัก ข นากวักกวักมากวักทรัพย์กวักเงิน กวักเมตตา บารมี กวักสี กวักกวัก ทรัพย์มหาเมตตามงคล จาก โร ยาโร แม่เอ๋ยเชยกวัก วะริวาพระพุทธัสสะ นิโมธัมมะตัสสะ พุทธังวัตตะ ธัมมังอรูมาคากวักเอ้ยกวัก กวักเงินกวักทองกวักของกวักรวยกวักช่วยเสริมส่ง กวักดำรง พระเมตตาแม่เอ๋ยนางกวัก ช่วยกวักทรัพย์มา ให้ลูกให้ร่ำมีเงินมีทองรวยร่ำเนืองนองทรัพย์มี กวัก